ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ครับ สำหรับแลงๆ ค่ำๆ มื้อนี้ก็มาพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับ หลังจากครับ พาพี่พาน้องครับมาอัปเดตแล้วก็มาหว่านปุ๋ยนะครับ อ่อยปุ๋ยข้าวเจ้าหอมอรวีนาดำหนึ่งต้นแบบห่างๆ นะครับ หลังจากที่อ่อยปุ๋ยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ น้องน้ำฝนกำลังจะมานะครับ พอดีเป๊ะนะครับ ปานนัดไว้นะครับ จริงๆ น้ำก็บ่ขาดนะครับ แต่ว่าบางไฮ่นะครับ ท่งที่เพิ่งดำแล้วกับน้ำกำลังจะหมดนะครับ ก็พอดีนะครับ นี่คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นาดำหนึ่งต้นแบบห่างๆ ครับ เส้นนี่เขียวๆ นี่นะครับ ก็คือฮอยไถ ฮอยขาด ฮอยรถนะครับ ก็จะบางเนี่ยนะครับ เพราะว่าเพิ่งดำแล้วทีหลังแล้วรุ่นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังห่างอยู่ครับ แต่ว่าที่เพิ่นแตกกอแล้วครับ พุ้นครับ ว่าแม่นต้นตะไคร้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาลงมาชมนะครับ นี่ครับ เป็นตาออนซอน เป็นตาสะออนบ่ครับ ดำห่าง ห่าง ห่าง ห่างแฮงนะครับ บ่แม่นห่างธรรมดา เพราะว่ากล้าผมค่อนข้างจะรกยากนะครับ เพราะว่าเป็นกล้าตกแห้งนะครับ หญ้าค่อนข้างจะหลาย นี่ครับ เบิ่งช่องห่างครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขยายตัวเต็มที่นะครับ พู้นครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ ให้พี่น้องเพิ่นมาถอนกล้าให้นะครับ เพิ่นก็จนหัวขวนหมดแล้วครับ ว่ามันห่างแฮงนะครับ ประมาณ 2 ไร่นะครับ พื้นที่ใส่กล้า 89 มัดนะครับ บ่ 89 กับ 85 มัด อันนี้เพิ่งอ่อยปุ๋ยไปนะครับ นี่ครับ กลับมาทวงคืนคันเทนานะครับ เพราะว่าคันนาเสียนะครับ คลิปก่อนหน้าก็ว่าแม่นดงพุ้นนะครับ ที่อัปเดตไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับ พาพี่น้องชม ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ อันนี้ดำหนึ่งต้นแบบบ่ห่างนะครับ ประมาณ 25 เซนนะครับ เบิ่งอัตราการแตกกอนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้นะครับ อันนี้คืออ่อยปุ๋ยไปรอบแรกนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สูตรก็ใส่สูตรแบบจืดๆ นะครับ สูตรถูกสุดนะครับ นั่นก็คือ 18-4-5 นะครับ นะครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมสูง 172 นะครับ นี่ครับ เบิ่งเข่าครับ นี่ครับ เข่ากับผมไว้มันซ้ำกันหมดแล้วครับนี่นะครับ ก็คือปัญหานี่ก็คือเขาเอิ้นว่า อาจจะงามโพดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ งามโพด กับบ่ได้ขุนนะครับ เพราะว่าผมบ่แม่นสายขุนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหนึ่งเพิ่งเอามาปลูกปีแรกนะครับก็อาจจะถือกับดินแน่แล้วก็พันธุกรรมก็เป็นต้นสูงนะครับณตอนนี้คือกำลังจะกลมนะครับ กำลังจะกลมนะครับ ถ้าแม่นโดยหลักการก็กำลังใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ ตัวนี้จะดำแต่หัวปีนะครับเด้อนะครับ แต่ว่าถ้าสูงแบบนี้นะครับ คงจะล่มแน่นอนนะครับก็เลยต้องนะครับ แก้ไขปัญหานะครับ เขาสูงโพดนะครับ งามโพดเพราะว่าเป็นตะกร้านะครับ เป็นแปลงกล้า แปลงกล้าก็จะใส่ขี้ควายนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เรากะแปลงหน้าเพิ่นจะเป็นแปลงเปียกสลับแห้งโดยธรรมชาตินะครับ คือน้ำผ่านนะครับ น้ำจะไหลผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับน้ำก็จะพอดีตลอดนะครับ ก็เลยจะมาทำการตัดใบนะครับบ่ตัดบ่ได้นะครับ เพิ่นจะเมียบจะนอนนะครับ นี่คือปัญหาก็คือเขางามโพดครับพี่น้องนะครับ มันงามโพดนะครับ ส่วนตัวนี้กะพลังปุ๋ยขี้ควายนะครับ ขี้ควายเผือกนะครับ นี่เขียวๆนี่เพิ่งว่านปุ๋ยแล้วไปเมื่อวานนี้นะครับ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้หลังจากค้นหาคันนาเจอแล้วก็จะทำการตัดใบนะครับบ้านเมืองเพิ่นตัดหญ้าออกจากเขานะครับ ผมจะตัดใบเขานะครับ เพราะว่ามันสูงโพดนะครับ ตัดเพื่อว่าบ่ให้เพิ่นสูงแห้งนะครับย่านเพิ่นล้มนะครับ นี่ครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เขาสูงนะครับบ่ซันล่มแท้นะครับ โอเคครับ ลุยแก้ว